วันนี้เรามาเดินป่ากันครับ ถ้าบอกว่าอยู่ที่ฮ่องกงจะมีใครเชื่อไหม เป็นการเปิดอีกมุมมองหนึ่งของฮ่องกง ติดตามกันได้ใน Unseen in Hong Kong ตอนที่ 4 ไปเริ่ม hiking กันเลยครับ ย้อนไปเมื่อตอนที่แล้วได้ไปพักผ่อนที่รีสอร์ทริมหาดซิลเวอร์ไมล์สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด และไปชมหมู่บ้านชาวประมงไทโอ พร้อมล่องเรือออกไปชมโลมา
ตอนนี้เค้กอยู่ที่สถานีรถไฟโหลวูนะครับในฮ่องกงนะครับ เมื่อสักครู่ก็ข้ามผ่านตม.ของจีนแผ่นดินใหญ่แล้วก็ของฮ่องกงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เค้กอยู่ที่สถานีชาเคยวานนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อรถบัสนะครับ สาย 9 ไปที่ภูเขา Dragon Back นะครับ เดี๋ยวเราจะไป trekking กันที่นั่นนะครับ
多謝。
ตอนนี้เค้กก็อยู่บนรถบัสหมายเลข 9 นะครับ ซึ่งจะนำเราไปที่จุดเริ่มต้นของการ trekking นะครับ ของ Dragon Back ครับ ว่าฮ่องกงเทรล ตอนนี้เค้กอยู่บริเวณด้านหน้าของทางขึ้น Dragon Back หรือว่าฮ่องกงเทรลนะครับ เดี๋ยวเราไป trekking กันเลย ในช่วงแรกๆทางจะชันหน่อยนะครับ
Dragon's Back คือหนึ่งในเส้นทางเดินเทรลขนาดยาวที่เรียกว่าฮ่องกงเทรล ทางเดินเทรลขนาดยาวกว่า 50 กิโลเมตร ที่รัฐบาลฮ่องกงเปิดเป็นทางการเมื่อปี 1985
ตอนนี้เค้กก็เดินขึ้นมาได้ 500 เมตรแล้วนะครับ ทางบางช่วงเราจำเป็นจะต้องปีนหินแบบนี้ขึ้นไปนะ ตอนนี้เค้กก็มาถึงจุดชมวิว Big Wave Bay แล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับ เส้นทางสันเขาคดโค้งบนเขาหลังมังกร ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะฮ่องกง ตัดผ่านยอดเขา Shek O ในอุทยานแห่งชาติ Shek O เส้นทางเดินเขานี้มีจุดชมวิวที่มอบทัศนียภาพมุมกว้าง อันน่าทึ่งของพื้นที่ชนบทเขียวชอุ่ม และแนวชายฝั่งที่เป็นหินขรุขระ เส้นทางจะไปสิ้นสุดที่อีกด้านหนึ่งของเนินเขา ข้างหาดทรายขาวของ Big Wave Bay บางช่วงของเส้นทางจะมีส่วนที่เป็นพื้นหินเปลือยและรากไม้ตะปุ่มตะป่ำยอดเขาที่สูงที่สุดคือ Shek O Peak ความสูง 284 เมตร ที่มองเห็นฮ่องกงอีกมุมมองได้สุดลูกหูลูกตา
ตอนนี้เค้กขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของเส้นทางเทรล Dragon Back แล้วก็ฮ่องกง Trail เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไฮไลท์ของเส้นทางเทรลนี้จะอยู่ในช่วงต้นๆ ดังนั้นในช่วงท้ายๆอาจจะน่าเบื่อไปสักหน่อย แต่ก็ต้องเดินต่อไปยังทางออก หรืออีกวิธีหนึ่งคือเดินย้อนกลับทางเดิม ซึ่งมีระยะทางพอๆกัน
ตอนนี้เค้กก็เดินมาถึงจุดสิ้นสุดของเส้นทางฮ่องกง Trail หรือว่า Dragon Back กันเรียบร้อยแล้วนะครับ จากจุดนี้ไปก็จะเข้าสู่ถนนคอนกรีตครับ เดี๋ยวเราเดินตรงต่อไปเพื่อที่จะไปขึ้นรถเข้าเมืองฮ่องกงกันต่อนะครับสำหรับเส้นทางที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ ระยะทางทั้งหมด 5 กิโลเมตรนะครับ เราใช้เวลาเดินประมาณ 3 ชั่วโมงครับ ข้างหน้าเราจะเป็นสามแยกนะครับ ที่จะให้เลือกว่าจะกลับไปที่ถนนเพื่อขึ้นรถนะครับ หรือว่าจะเดินต่อไปที่ Big Wave Bay ครับ เครื่องนี้เมื่อเรานำบัตรออคโตปัสมาแตะนะครับ ก็จะได้ส่วนลด 2 ดอลลาร์นะครับสำหรับการขึ้นรถไฟครั้งถัดไปนะครับ
หลังเดินเขาเสร็จ เราก็จะขึ้นรถไฟ MTR เพื่อเดินทางต่อไปยังสถานีโลวู สถานีชายแดนระหว่างฮ่องกงและจีน เพื่อผ่านพิธีการตรวจคนเข้าเมือง ออกจากฮ่องกงและเข้าเมืองเซินเจิ้นต่อไป ตอนต่อไปเราจะพาไปตะลุยแลนด์มาร์คสำคัญหลายแห่งในเมืองเซินเจิ้น มณฑลกวางตุ้ง ประเทศจีน